สวัสดีครับก็พบผมนะครับวิธีผมตอน ย้ายโอนนะครับ การตอนนะครับ นี่คือตอนตัดออกแล้วนะครับ นี่ผมชำต้นนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเหี่ยวจากอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็ให้ดูรายละเอียดนะครับ ต้นที่เหี่ยวก็และต้นไม่เหี่ยวนะครับ จะมี2รูปแบบนะครับต้นนี้ใหญ่เกินไปนะครับ ก็เลยเหี่ยวนะครับ ต้น ขนาดนี้นะครับจะไม่เหี่ยวนะครับ ผมก็ ให้รายละเอียดดูว่า นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เวลาเอาไปปลูกแล้วมันเหี่ยวนะครับต้นมันใหญ่แต่ต้นเล็ก จะไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ นะครับนี่ช่างนะครับก็เดินผ่านมาพอดี <laughs> เข้าไปดูด้วยนะครับ ทำอะไรครับช่าง ทีนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่นะครับ มีบันไดด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ตัดออกมานะครับ จะไม่เหี่ยวนะครับ ผมก็ ให้ดูมีช่างพอดีบังเอิญมีช่างเดินผ่านนะครับ ก็ ผมก็เลยนำไปใส่ตะกร้านะครับ มีลูกด้วยนะครับ ผมก็ ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ผมทำสำเร็จได้นะครับ รายละเอียดคือต้นที่เหี่ยวและไม่เหี่ยวนะครับ <coughs> นะครับเนี่ย มีลูกมะละกอด้วยนะครับไม่ยอมเหี่ยวนะครับ เพราะผมเติมน้ำ2-3 วันนะครับ นี่ครับคือ ความประสบความสำเร็จนะครับ ที่ เอาลูก และต้น มีลูกมะละกอทั้งต้นด้วยนะครับออกมาได้นะครับ ผมก็ให้ดู มะละกอนะครับ ต้นที่ไม่เหี่ยวนะครับ ก็มี3ต้นนะครับ ต้นนี้ผมก็ จะ ใส่ดินไม่เหมือนกันนะครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นต้นแรกที่ผมเอาออกมาได้นะครับ ให้ดูต้นแรกนะครับ มันจะไม่เหี่ยวนะครับ แต่ต้นใหญ่ผมเหี่ยวอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็บอกรายละเอียดว่า แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ไอ้ต้นเล็กไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ย้ำนะครับ ย้ำให้ รายละเอียดให้ฟังนะครับ ต้นนี้ก็ ไม่เหี่ยวอีกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมตอนออกมาแล้วนะครับ แต่เหี่ยวก็รายละเอียดต้นใหญ่นะครับ เพราะว่าผม ไอ้ส่วนที่2ต้นมันใหญ่เกินไปนะครับ ผมก็ปลูกไว้เยอะนะครับ จะมี นี่ให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็มีต้นแคนะครับ ต้นแคสี่ต้นนะครับ ผมก็นำมา ปลูกไว้นะครับ ก็มีต้นมะกอกตัวนี้มันก็ยาวนานนะครับ ไม่ได้ตอนถ้าไอ้ส่วนที่ตอนนี้มันจะมีลูกนะครับ ก็มี นะครับใบเตยที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ ว่าผมชอบใบเตยนะครับ เวลาทำ ผสม ของหวานนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ก็มี ว่านหางจระเข้นะครับ มีนะครับ พันธุ์ มะนัดนะครับ อันนี้บักนัดครับ บักนัดบ้านเฮาอันนี้ขิงครับ พันธุ์ขิงครับขิงข่าใส่ไก่แซ่บๆครับ บ้านเฮานะครับเนาะ รักวันเกิดนะครับ อันนี้ก็เป็น แก้วมังกรนะครับที่ปลูกนะครับ ออกพันธุ์จริงๆนะครับ แก้วมังกรนะครับบอกง่ายนะครับ ลูกดกคือกันครับ เอาพันธุ์ลูกดกๆ มาเห็ดนะครับ บางรายก็อย่าเพิ่งเบื่อแก้วมังกรนะครับ เพราะว่า แก้วมังกรนี้มีเคล็ดลับนะครับ พันธุ์ดกลูกดกนะครับ พยายามที่ตอนออกนะครับ ชำออกนะครับ ลูกจะดกมากเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปท้อแท้กับ แก้วมังกรนะครับ เพราะว่า ปลูกไว้โชว์ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ สักวันหนึ่งเจริญเติบโตลูกดกมากเลยนะครับ เรามีวิธี ตัดกิ่งชำขายกิ่งชำ มีรายได้ดีนะครับ เอาไว้โชว์แล้วก็ มีผลผลิตที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ อย่าเพิ่งวิตกนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะครับ <coughs> กับแก้วมังกรนะครับ อันนี้ผมก็มี ต้นดอกรักดอกพุธนะครับเขาเรียกว่าดอกพุธ นะครับ พุธแปลว่าพุทธรักษานะครับ เอาไว้นะครับ เป็นเครื่อง ปกป้องนะครับ เป็นเครื่อง กันเครื่องรางนะครับต้นพุธนะครับ การเครื่องรางหมายถึงการระบบนะครับปลูกไว้นะครับ บูชา บูชนียานังนะครับปลูกไว้ให้ มีกลิ่นหอมนะครับ มี ใบที่ นะครับ เป็นสีของใบก็ดูเหมือนกับ คล้ายๆกับสีนะครับ อันนี้ต้นพุธนะครับ ดูสีของมันมันจะนะครับเป็นอเพนซิน สีอเพนซินของมันนะครับ จะช่วย สภาพภาวะของอเพนซินนะครับ คืออุณหภูมิการเป็นอยู่ของเรานะครับ คือ ให้มีกลิ่นหอมนะครับ คำว่าพุทธนะครับ อันนี้ผมให้ดูเชื้อที่ผมเอามานะครับ เป็นเชื้อปลวกนะครับ ปรากฏว่า 2-3 วันนะครับ มันออกเป็นฟองไอเป็นหัวเชื้ออะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเอาเชื้อปลวกมานะครับ ผมก็เนะควบเลยนะครับว่า มันเป็นเชื้อสีขาวๆแต่ผมไม่ได้กลบดินนะครับ อันนี้ส่วนที่กลบดินนะครับ ผมก็ยังไม่ได้พิสูจน์ว่า หัวเชื้อจอมปลวกนะครับ ที่ผมมา ไอ้ตรงส่วนที่กลบดินและไม่กลบดินมันจะแตกต่างกันนะครับ เหมือนไอ้ มันเกิดเชื้อขึ้นนะครับ เหมือน กับใยฝ้ายนะครับ เต็มเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยอะไรเลยนะครับ รู้สึกว่ายังไม่เคย เพิ่งเคยนะครับ อายุผมเพิ่งเจริญเติบโตเพิ่งเคยไปเอาเก็บมาวิจัยดู นะครับ ว่าเป็นเชื้อเห็ดไหม เชื้อเห็ดตับเต่าไหมนะครับ ผมก็เลยเอาเลยมาทดลองดูนะครับ ผมก็ ปรากฏว่า 2-3 วันนะครับ มันจะออกเป็นฝอยๆ ฝอยสีขาวนะครับ อันนี้ไม่ได้กลบดินนะครับ นี่ครับไม่เห็นชัดเลยว่าเป็นฝอย เป็นมวลฝอยสีขาวนะครับ ผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือ จุลินทรีย์จอมปลวก สังเคราะห์ไหมนะครับ คล้ายๆกับจุลินทรีย์สังเคราะห์นะครับ อันนี้ผมจะกลบดูว่ามันเห็ดตับเต่ามันจะเกิดไหมครับ ผมก็เลยทดสอบดูนะครับ ผมก็ไม่เคยนะครับ ก็ลองดูนะครับ จอมปลวกหรือ บ้านตะเฮาเกิดว่าห้างปลวกนะครับ เอามาเบิ่ง นะครับ เอามาวิจัยเบิ่ง อาจเป็นเสือเห็ด เสือหยังครับ แต่ผมก็ลองเบิ่งครับ ผมบ่ได้ฮู้เรื่องนี้เลย ผมบ่เคยเรื่องนี้เลยครับ นะครับ ผมก็ถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับเนาะ ปรึกษาเบิ่งคือกันครับ แต่สิ่งที่ผมทำสำเร็จก็ หลายอย่างนะครับ มีอย่างสำเร็จกับบ่สำเร็จครับ นะครับป้วนเป้ คละเคล้ากันนะครับเนาะ นะครับบ่ว่าสิเป็นแหล่งวิจัยดินนะครับ อนาคตก็อยากเป็นหมอดินนะครับ นะครับ หมอดินผมว่า อันนี้สิเป็นหมอดินขนาด ใหญ่ในอนาคตนะครับ ผม ใฝ่ฝันไว้นะครับเนาะ เป็นแหล่งดินนะครับเกลื่อนดินนะครับในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ผมก็ ยกตัวอย่างมาให้เบิ่ง นะครับ เพื่อ ไว้ ให้เด็กน้อยศึกษาเบิ่งนะครับเนาะ เรื่อง จอมปลวกนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่อง นะครับแต่ส่วนที่สำเร็จและบ่สำเร็จครับ ส่วนที่เคยกับบ่เคยนะครับเนาะ ผมก็กราบสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ